วันนี้ได้ทุเรียนสุกงอมมากๆ แล้วไม่มีใครกินเลยนะคะเพื่อนๆเราก็เลยมาทำเป็นบัวลอยแก้วทุเรียนกันค่ะ ซึ่งเราจะทำน้ำกะทิกันก่อนนะคะ ใช้น้ำมะพร้าว 300 กรัม น้ำตาลทราย 180 กรัม เกลือ 2 ช้อนชานะคะ กะทิ 500 กรัม เอาไปตั้งไฟจนกระทั่งเขาเดือดเลยนะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวที่ได้ทั้งหมดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของใช้แป้งมัน 300 400 กรัมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทุเรียนงอมๆค่ะ 300 กรัมคลุกเคล้าให้เข้ากันจนเป็นเม็ดร่วนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปตั้งน้ำให้เดือดจัดเลยนะคะ เอามาคลุกเคล้ากับแป้งนะคะ นวดจนแป้งเนียนนะคะ พอที่จะปั้นเป็นลูกได้นะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆคนกันไปนะ พอเขานวดได้เราจะใช้มือนวดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเทคนิคคือต้องใช้น้ำร้อนจัดนะคะ นวดให้เนียนเลยค่ะ ถ้ามันยังแข็งไปแล้วก็เติมน้ำได้ค่ะ อย่าใส่พรวดพราดนะคะ ค่อยๆนวดค่อยๆคนกันไป พอแป้งเขาได้ประมาณแบบนี้เราก็จะมาปั้นเป็นลูกเล็กๆ เหมือนบัวลอยนะคะ แต่กุ้งก็จะใช้เป็นวิธีที่ตัดนะคะ เพื่อนๆตัดเป็นเส้นๆเนาะ จะลูกใหญ่ลูกเล็กก็ตามชอบเลยนะคะ ก็ตัดให้มันแบบลูกพอประมาณ แล้วคลุกแป้งมันนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะทำแบบนี้ไปจนหมดเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ขยันคลุกแป้งมันนะ มันจะได้ไม่ติดกัน ไปตั้งน้ำให้เดือดจ้ะ แล้วก็เทใส่ไปทั้งหมดคนก้นกระทะด้วยนะ เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ พอขนมสุกลอยมาแบบนี้กุ้งจะปล่อยให้เดือดประมาณสัก 2 นาที แล้วตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ในกะทิค่ะ ที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ รสชาติของเขากะทิคือหอมๆมันๆ แล้วก็เนื้อบัวลอยของเราจะหนึบๆอะตัวเองนะคะ แต่กุ้งชอบบัวลอยที่มันแบบว่าใช้แป้งข้าวเหนียวตัวเอง เนื้อมันจะนุ่มหนึบมากกว่ากันอะลองทำกันดูนะคะ